ครับ
วันที่เจ็ด มื้ออื่นเป็นวันหยัง
วันพระใหญ่ครับ
เอาเป็นวันพระ
เอาล่ะ
พรุ่งนี้ก็วัน ที่แปดนะครับพรุ่งนี้วันที่แปดแล้วก็เป็นวันเลือกตั้งด้วยนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเด้อแต่วันนี้นะครับเกษตรรักกับเออเกษตรต่อเฮ็ดหยังอยู่
ปลูกบักอึ
ปลูกบักอื้อนะครับมาวันนี้มาดูนะครับเทคนิคการปลูกบักอื้อจากสวนเกษตรรักและเกษตรต่อมักม่วนนะครับวันนี้มาปลูกบักอื้อนะครับใกล้จะแล้วยัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้เลยดิ
ใกล้แล้วคุณนะ
คนนะใกล้ใกล้ยัง
ใช่แล้วคนนะใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว <laughs> โอ้
ใกล้หมดพลังแล้วตอนนี้
เหมือนไม่ยากเลยต่อแม่มีอะไรเจาะแล้วเอาเครื่องมือจากแม่ให้มาเลย
แม่ครูนี่แหละ
อ่ะเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเนี่ยรอ เหลืออีกกี่แถวครับตอนนี้
ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแถว
ไม่อยู่ที่พี่รัก
เจ็ดแถว
พี่รักมาอยู่ที่พี่รักนะเจ็ดแถว นะครับเอาสัมภาษณ์เกษตรต่อกัน วันนี้นะครับเกษตรต่อ
ครับผม
อ่า เป็นยังไงวันนี้ทั้งวันไหมกับการลุยปลูกฟักทอง
ไม่ไม่ไม่ครับตอนนี้
อ่าแบ่งช่วงเหรอ
อันนี้คือปลูกเมื่อช่วงเย็นเมื่อกี้เนี่ยช่วงประมาณสี่โมง
อ๋อ อ่าก็คือตอนนี้ปลูกมากี่วันละ
เพาะเม็ดด้วยไหม
ไม่ไม่ไม่เนี่ยที่เริ่มปลูก
อ๋อนี่เหรอ
เห็นว่าเมื่อวานก็ปลูก
อันนี้ก็ปลูกวันนี้ เมื่อวานปลูกเมื่อวานปลูกตรงนู้นข้างล่าง
อ๋อ อ่า
วันปลูกข้างล่าง
ช่วงเช้า
ช่วงเย็น
ช่วงเย็นเช่นกันนะฮะ
ใช่ เพราะช่วงเช้าปลูกปลูกไม่ได้หรอก
อ่า
เพราะว่าแดดมันแรงอากาศมันแดดมันแรงแล้วเดี๋ยวทำให้ต้นต้นกล้าเราเฉา
อืม อืมอันนี้เป็นการเซฟต้นกล้า
แล้วต้นกล้ามันเฉาเร็วใช่ใช่
ก็คือปกติแล้วมาทุกครั้งก็เห็นกระปุกกับช่วงเย็น
ใช่ใช่ใช่
ยันมืดเย็นยันมืดอ่าวันนี้ก็เกษตรก็มาอัปเดตนะครับการทำฟักทอง
ใช่ครับ ครับผม
แบบปราณีตบอกปราณีตไหม
ครับปานิดปานิด
ถ้าไม่ปราณีตไม่เห็นสีเขียวด้านหลังใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อีกกี่วัน
ใกล้แล้วครับอีกประมาณสองอาทิตย์ไม่ถึงสองอาทิตย์แล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง
จะได้เห็นข่าวดีอ่าพ่อแม่พี่น้องก็ได้เห็นข่าวดีของเกษตรรักเกษตรต่อ
แต่ว่าบันเทิงแน่นอนครับ
บันเทิง
ใช่บันเทิง
อันนี้คือวงดนตรีหรือว่ายังไง
ใช่บันเทิงเลยแหละ
อ่า
ฟักทองครับฟักทอง
อ่าฟักทองสนุกแน่ๆนะครับอ่า
ครับผม
นี่ก็เท่ากับว่า เกษตรกล้วยก็มาสอบถามนะเกี่ยวกับ
ครับผม
วันนี้อัปเดตกันนะครับเรื่องการปลูกฟักทองเนาะ
ครับ
ก็ ทั้งหมดต่อกี่ไร่ตอนนี้
ตรงนี้ก็ตกอยู่ที่สิบไร่
สิบไร่ อืม
สิบสามไร่เลยไปเอาง่ายไม่ถึงสิบสามไร่หรอกประมาณสิบสองไร่
ครับผม ในเนื้อที่ ยี่สิบเอเคอร์หรือประมาณสิบไร่กว่าๆนะครับนะก็เป็น แรงบันดาลใจของเกษตรรักมักม่วนนะครับอ้าวและเกษตรต่อวันนี้เราต้องตามหาเกษตรต่อก่อน ว่าเอ้ยเกษตรรักก่อนว่าอยู่มองไหนนะครับ เพิ่นจะไปเอา แห่งกำลังจากไสมาเนาะ เห็ดตั้งยี่สิบเอเคอร์หรือประมาณสิบกว่าไร่นะเราไปถามกันก่อนนะครับ วันนี้เหมือนจะว่าฝุ่นตลบแล้วนะเดินขาลากนะ โอ้ยยังลำได้อยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องยังลำได้อยู่นะครับวันนี้เกษตรกล้วยขออนุญาตมาอัปเดตยามเย็นๆอย่างนี้แหละครับ วันนี้ไม่ได้ปลูกไม่ได้ครับเกษตรกล้วยมาทีไรต้องได้ปลูกนะครับก็คือวันนี้เหลืออีกเจ็ดแถวใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเหมา
เจ็ดแถว
เจ็ดแถวนะครับ
คือคือแบบว่า อาจารย์หนึ่งก็จะโม้ได้ว่า
ฮะ
ถ้าผมไม่มาก็ไม่เสร็จใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นแหละ ถ้าเจ็ดแถวนี่คือเสร็จเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็ต้องได้เสร็จด้วยมือผมนี่แหละวันนั้นก็มันก็เสร็จด้วยมือผมแล้วแปลงแล้วนะ
อ่า
ไม่
เดี๋ยวเดินไปนี่ก่อน
เอาไปไปไหนไป
ล้างมือล้างมือก่อน
อ่าไปดูไปดูนะครับวันนี้
ระหว่างที่รอ
เราเราถามนะครับพี่ไปดูนะครับพี่รัก
ครับผม
ทำไมต้องหยดน้ำก่อน ก่อนปลูก
ก็ให้เพราะว่ามันดินมันดินตอนนี้ดินมันแห้งอาจารย์เนี่ยมันดินมันเป็นทรายอ่ะ
อ๋อ อ่าพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้มันหน้าแล้งแล้ว
อ่า
อ่าบอกว่าหน้าแล้งได้ไหมพี่
ใช่ใช่จะเข้า
อ่าเพราะพี่รักบอกว่าจะปลูกฟักทองผ่าแล้งให้พ่อแม่พี่น้องดู
ใช่
มันแล้งมันร้อนแล้วแต่เมื่อกี้เห็นมีฝนตก
ก็เหมือนเหมือนกับเยี่ยวแมงแคงอ่ะ
<laughs>
ผมอุตส่าห์ดีใจ
เอออ่ะ เออพี่ยุทธทักมาแล้ว
ผมว่า ผมอุตส่าห์ดีใจว่า
ครับ
มาแล้ว ฝน ที่ไหนได้ไม่มา แล้วผมก็อุตส่าห์ดีใจนะ
อืม ครับว่า
ผมอุตส่าห์ ซื้อเนื้อมาจะจู้นะ
มามาเลย
ผมคิดว่าบ่าวยุทธเขาจะมาใช่ไหม
มา
ผมก็เลย
พี่ยุทธพี่ยุทธ
ผมก็เลยนี่นะผมก็เลยสั่งเนื้อจู้เนื้อนี่มาเลย
เหรอครับ ปาด
พอดีวันนี้ไม่มาโอ้ก็โอเค จะลาบลาบปากเราครับ
<laughs> บอกพี่ยุทธส่งแนวพี่ยุทธเขาจะมีเนื้อจุด้วยนะครับวันนี้เกษตรกล้วยก็เพิ่งมาถึงเนาะอ่าปลูกไว้ได้สองแถวนะสาวแจ้ลุยได้ไปสองแถวก็ยังเหลืออีกเจ็ดแถวอ่าต้นกล้าหมดกำลังไปเอาที่บ้านนะครับวันนี้ก็ ก็มาสอบถามนะครับอัปเดตนะครับหลังจากที่เราเห็นกระพี่บ่าวยุทธพาจวดและอาจารย์พจน์ปัญญาวธรรมมาประเดิมมาแหกหมานให้เกษตรรักในการปลูกนะครับผม อ่า สวัสดีครับพี่ยุทธอ่าสวัสดีครับคุณพิสุพิรัชยานะครับ จากอำเภอขุนหาญศรีสะเกษ
อ๋อคุณ
อ่าครับผม
ขุนหารอุ้ยช่วงนี้ช่วงนี้ศรีเกตบุรีรัมย์อุบลนะ
ครับ ครับ ครับผม
ฟักทองกำลังออก
โอ้ทางนู้นเยอะเลยใช่ไหมอืม
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ของของพี่รัก ก็กำลังจะออกเร็วๆนี้ใช่ไหม
ผมผมออกไปแล้วชุดหนึ่งก็นี่กำลังจะ
ออกไปแล้วชุดแล้ว นะฮะ
จะจะออกอีกชุดหนึ่ง
ครับผม มาแล้วครับอ่ารถด่วนมาแล้วนะครับสำหรับชุดสุดท้ายเนี่ยปิดจ็อบนะครับวันนี้
ใช่ครับไปไปดู
กลัวว่ามันไม่เสร็จเพราะผมนะผมก็เลยเนี่ยสั่งมาเสร็จไม่เสร็จวันนี้ก็ต้องเอาให้เสร็จนะครับเหลืออีกเจ็ดแถว
ต้องเสร็จครับวันนี้ต้องเสร็จ
ต้องเสร็จใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
เอาถามเพื่อเป็นแนวทางใกล้ไลกับพ่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทางบ้านนะครับ
ใช่ครับ
เรื่องดินก่อน ผมเห็นแล้วนะครับก่อนที่มันจะมืดนะครับดินพี่รักเตรียมมาตั้งหลายวันแล้วครับดินสวยดินเนียนแล้วก็เอาแค่มือจกจกได้เลย มันนุ่มมากเลยครับพี่พี่ทำยังไงในการเตรียมดินก่อนที่จะปลูก
ครับ อ่าก็ไถ
อ่าไถ
ไถไถแปรก่อนใช่ไหม
น่าหนึ่งไถแปรครับผม
ใช่ครับไถแปรแล้วก็ แล้วก็ไถ ไถแปรไถแปรไปแนวนี้
อ่าอ่า
แล้วก็ รอบรอบสองก็ไถแปร
อ๋อ
ขวาง
ถ่ายขวางอีก
อ่าใช่ครับ แล้วรอบสามเนี่ยผมก็ไถแปรไปรอบนี้อีก
อ๋อตัดไปตัดมา
ครับแล้วก็ปั่นทีนี้
เพื่อเพื่ออ่าต้องถามก็
ก็ปั่นให้ดินให้ดินเขา
ทำไมถ่ายแปรถึงสามรอบ อ่าต้องต้องมี
เอ่อไม่มีอะไรจะทำมั้ง
อ๋อเป็น
คือคือตัวนี้มันเป็นแปลงมันเก่าใช่ไหม
อืมครับผม
แปลงมันเก่าแล้วทีนี้มันเป็นพื้นเนี่ยดินเนี่ยมันเป็นทราย
ครับผม
มันเนี่ยเขาจะแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนที่เขามาเก็บ เก็บมันรอบสุดท้ายเนี่ยเขาไม่เอาลำมันออก อ่า
ครับ
ผมก็เลยต้องไถหลายรอบครับ
ครับผมอ๋อพี่ยุทธถามว่ามันจะไปเอาวันไหนอ่ะแล้วแต่ที่พี่ยุทธสะดวกครับถ้าพี่ยุทธสะดวกวันไหนแวะเข้ามาได้เลยนะครับอาจารย์โทรแจ้งเกษตรกล้วยๆแล้วนะครับผมอ่ะมาได้เลยนะครับเอาอันนี้คือประโยชน์ของการไถแปรเนาะแล้วก็เป็นการปรับระดับดินด้วยเนาะ
อืม ใช่ครับ
อ่าถาเพราะว่าไถซ้ายแล้วก็ไถตัดไถซ้ายตัดเนี่ยทำให้พื้นดินเนี่ยสังเกตครับเป็นเรียบเป็นสนามฟุตบอลเลยจากพื้นดินเป็นแอ่งกระทะเป็นน้ำขังอ่าตอนนี้เกษตรต่อเกษตรรัฐจัดเสนียนนะครับพื้นที่ยี่สิบกว่าเอเคอร์หรือสิบกี่ไร่นะพี่
ใช่ครับ ตัวนี้สิบสามไร่ครับ
สิบสามไร่นะครับมาสิบสามไร่นะครับก็เท่าว่า
สิบสามไร่สิบสามไร่ผมใช้เมล็ดพันธุ์ไปผมเพาะเมล็ดไปห้ากระป๋องไม่รู้จะหยอดหมดหรือเปล่า
อ่าแล้วก็ ขี้ไก่แกบ
อ่าหนึ่งรถสิบล้อ
กี่ดำ หนึ่งลบสิบล้อใส่ไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับเหลือครึ่งหนึ่ง
อ่าแล้วก่อนใส่เห็นว่ามีสูตรอะไร
ก็ผม
ครับ
ผมใช้
เนี่ยกองนั้น
น้ำหมักสูตรสามฉีดฉีดใส่กองเลย
อืม
ผสมกับ ยูเรีย
ยูเรีย
ใช่
กระมังสูตรสามฉีด
ใช่ครับ
เพื่ออ่า
อ่าก็ก็คือลดความร้อนของ
อ่าครับผมก็คือรถของ
ขี้ไก่ แล้วก็ ใช้น้ำหมักสูตรสามเนี่ยเพื่อ
ป้องกันโรคเหรอ
อ่ากำจัดเชื้อรา
อ่าแบคทีเรียเชื้อราไวรัสสามอย่างเลยนะในสูตรสามของอาจารย์พจน์นี่คือได้ทั้งสามอย่างเลยนะครับก็เท่าว่า
ใช่ไปในตัว ใช่ครับ แล้วก็ก็ดูว่าหน้าแล้งเนี่ยเกษตรรักจะ ฝ่าวิกฤตไปได้ไหม
อ้าวเราก็มาสู้พร้อมกันหลังจากวันนี้
อ่าแล้วก็คอยดูคอยติดตามดู
คอยดูเอาละต้นกล้ามาละอ่า เจ็ดแถวเองนะครับเจ็ดแถวเองนะครับสุดท้าย
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อ
อ่าเจ็ดแถวนะเลขสวยนะครับเลขเจ็ดนะ เซเว่นนะครับเซเว่นนะครับวันนี้ก็วิธีการนะครับ หลังจากเตรียมดินแล้วขี้ไก่ที่เราหว่านเนี่ยเราหว่านเฉพาะร่องแปลงพี่นี้ตรงนี้ใช่ไหมพี่รัก
ใช่ครับ หว่านหว่านเฉพาะ
อ๋อสันแปลง
หว่านเฉพาะร่องนี้ใช่ครับ
แล้วตรงที่ว่างที่เหลือ
ไม่ไม่ คือเราหว่านบนพื้น
ครับผม
แล้วค่อยเราค่อยขึ้นร่องมากบขี้ไก่
อืม
มันจะก็จะขึ้นเป็น
ครับ
โนนใช่ไหมแล้วก็ผมก็ใช้โรตารี่ปั่น
ครับผม อืมแล้วเท่านี้จบเหรอ
จบ
สารปรับปรุงที่
สารปรับปรุงดินเนี่ยผมมาโรยโรยโรยข้างบนนี่ไง
พี่หวานตรงไหน อ๋อสันแปลง
ใช่ครับ
อ๋อพี่วางไว้สันแปลง
หว่าน เหมือนเราเหมือนเราหว่านหว่าน
ครับ
หว่านปูนขาวอ่ะ
อืม
แค่นั้นเอง
ก็เหมือนเกษตรกล้วยหวานในสันแปลงแตงกวา อ่าเช่นกันนะครับก็คือปริมาณอย่างแถวนี่ใส่เยอะไหม
ใช่ครับ แถวนี้ส่วนมากเนี่ยผมใช้ประมาณ มัน อ่าสองร่อง
อ่า
อ่าสามร่องสองกระสอบ
สามร่องสองกระสอบร่องของเกษตรลักษณ์ก็มีความยาวอยู่ประมาณนู้นนะครับ
ใช่ครับ
น่าจะหกสิบเมตรฮะ
เมตร โอเคเลยครับเนี่ยเหมือนไม้บรรทัดเลยสุดยอดมากเลย
อ่าวันนี้ วันนี้สาวแจ้เป็นคนวางอยู่นะครับก็เท่ากับวางมาแล้วนะครับสามแปลงแปลงนี้เป็นแปลงที่ แปลง
สามใช่ไหมที่สาวแจ้มาปลูก
อ่าสาม สามแปลง
แปลงที่สามครับใช่
อ่าสามแปลงนะครับแต่ที่เราลงมือทำเกษตรลักษณ์ลงมือทำกี่แปลงละสี่เนาะ อันนี้เป็น step ที่สี่
ใช่ใช่ชุดชุดที่สี่ที่ผม
ครับ
ผมออกก็คือชุดสี่ แต่ว่า ชุดหนึ่งสองสาม
ครับ
สองสามสี่นะอาจจะเป็นแปลงเล็ก
เอาผมไม่รบกวนพี่รักพี่รักลุยเลยตอนนี้พี่รักจะเป็นคนยายนะครับเพราะว่าเกษตรกล้วยก็จะทำหน้าที่ถ่ายทอดภาพยนตร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องดูนะครับผม ฟังแม่พลอยพี่จักรีนะสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะแวะมา แวะมาแวะมาจริงๆครับอืม ขอบครับสำหรับการทักทายที่แวะมาเยี่ยมชมช่องเกษตรกล้วยๆนะครับในการไลฟ์สดนะครับในการปลูกฟักทองนะครับนะหลังจากที่ ได้มีทำการย้าย กล้านะครับอ่าแล้วเขาจะปลูกกันอย่างไรนะครับก็มาดูแม่บ้านของเกษตรรักมักม่วน นะครับอุปกรณ์ใช้อะไรมั่งน้องหน่อย โอ้โหแม่ให้มาแม่ให้มาเนี่ยทำง่ายๆจริงๆนะครับสวัสดีครับนะน้องน้องหน่อยทำให้ดูนะครับสักสองสามต้น
จบ
เอามือจกเข้าไปนะครับลึกประมาณไหน
ก็ ดูจากต้นค่ะ
ดูจากต้นว่าดินปลูกแล้วเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ต้องให้กบเกินอ่าอันนี้ดินปลูกแล้วใช่ไหมครับผมอ่านี่แหละครับแมคโครน้อยหรือจกนะครับก็มืออุปกรณ์ที่แม่ให้มาง่ายๆเพราะว่าดินของเกษตรรักเขาเตรียมดินได้ดีมากดินร่วนซุยแล้วก็ฟูนะครับอ่าก็ถือเท่ากับว่าแจ๋วเลยนะครับไม่ยากนะครับ
ทำแล้วค่ะ
อ่าค่ำแล้วนะครับเอามาดูการวางของเกษตรรักแล้วกันนะครับผมอ่าดูน้องหน่อยปลูกไปอีกแป๊บเดียวครับก็ง่ายมากเลยครับ ก็จะเป็นการเข้าฟิตเนสในช่วงยามเย็นครับซิทอัพลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งพอถึงตอนคืนก็ โอ้ยอย่างนี้ใช่ไหมครับ <laughs> นี่แหละครับนี่แหละครับ เอาพูดถึงแต่เออแปลงนะครับพี่เกษตรรัก มันทำได้ตรงอย่างนี้เอาไม่ทัดวัดเหรอ
อ่าเราก็วัดหัวร่อง
อ๋อวัดหัวร่อง
หัวร่องท้ายร่องแล้ว
อ่าระยะร่องที่แคบๆเนี่ย กี่เมตรนะพี่
สองเมตรครับสองเมตร
สองเมตรระยะอะไรร่องที่เถาเลื้อยอ่ะ
ห้าเมตร
ห้าเมตรนะครับก็คือระยะร่องครับสองเมตรนี่เป็นร่องทางเดินร่อง service ร่องบริการเนาะเข้ามา
ใช่ครับ
อ่าที่เราจะไว้ฉีดฮอร์โมนด้วยหว่านปุ๋ยนะครับส่วนห้าเมตรเนี่ยเป็นพื้นที่ ของน้องแตงเอ้ยอะไรนะ
ฟักทอง
ฟักทองที่จะเลื้อยเข้าหากันสองฝั่งใช่ไหม
อ้าว ผมใส่ผิด <laughs> จริงๆต้องอ่าไม่เป็นไร
อะไร ใส่ผิดด้าน ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนปลูกเขาจัดการเองนะครับ
อ่าคนปลูก
อ่าเดี๋ยวคนปลูกจะ
เดี๋ยวคนปลูกเขาจัดการให้
เอามันจะต้องใส่ยังไงพี่รักมาบอกเลย
จริงๆแล้วผมจะต้องวาง
อ๋อ
ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
เพราะว่า
ก็คือเทปน้ำหยดต้องอยู่ใน
ครับผมเพราะว่าเวลา
อยู่ด้านนอกใช่ไหมครับผม
จะอยู่ด้านใน
อืม
จะอยู่ด้านในเพราะว่าเราเวลาเขาเลื้อยเถาเนี่ยเขาจะเลื้อยมาฝั่งห้าเมตรใช่ไหมอาจารย์หนึ่ง
ครับผม อ่าจะฝั่งมาห้าเมตรก็เท่ากับว่าอ่า
ใช่
เทปน้ำหยดจะอยู่ด้านนอกนะทางนอกทางเดินอ่ามาอยู่ทางช่องสองเมตร
อ่าจะอยู่ฝั่งทางเดิน อยู่ฝั่งทางเดิน
อ่าอยู่ฝั่งทางเดินแต่ส่วนต้นกล้าจะอยู่ด้านในนะครับด้านในเทปน้ำหยดก็คือฝั่งห้าเมตรฉะนั้นเท่ากับว่ากรณีที่เราจะซ่อมดูแลเกี่ยวกับเทปน้ำหยดนะมันจะง่ายใช่ไหม อ่า
อ่าคือจริงๆแล้ว
มันเป็นยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าถ้าเขาเดินไปถ้าเราเราปลูกฝั่งนี้ใช่ไหมอาจารย์หนึ่ง
ครับ ครับครับ
แล้วเราเราเอา เทปน้ำหยดเนี่ยวางไว้ฝั่งนี้
อ่า อ่าผม
เมื่อเขาจะเลื้อยเถาไปทางห้าเมตรเนี่ย
ครับ มันจะไปทับเหรอ
เขาจะจิกลากลงแล้วทีนี้เขาจะทับสาย
โอ้นี่นะ
น้ำหยด แต่ทีนี้ว่าถ้าถ้าเราวางฝั่งนี้เนี่ยก็คือให้เขาเดินไปเลย
โอ้ครับผม
เทปน้ำหยดเนี่ยก็
สำคัญนู่นนี่
อ่าเราก็ขยับ
ครับผมอ่าก็ถือว่าสำคัญ
ขยับมาเรื่อยๆได้
นะครับอ่าต้นกล้าวันนี้ พร้อมมากเลยต้นกล้าพี่รัก กี่วันแล้วเนี่ย <laughs> มันถือว่ายืดเลยอ่า
สิบวัน สิบวัน
สิบวัน ความจริงให้สวยต้องกี่วันนะกี้ถ้าบอก
วัน
เจ็ดวันเนาะเพราะว่าติดภารกิจฉุกอะไรหลายๆอย่างก็เลยเลื่อนมาสามวันมันก็เลยยืด แต่มันใหญ่อวบมากเลย
โอ้ย สวยสวยเนี่ยกำลังไอ้นี่เลย เอ่อโนโนโนตัวนี้เอาวางไว้นี่
แจ่มมาก อ่าอันอ่าวาง
เอาวางไว้นี่เลย
ให้รับน้ำค้างไม่เป็นไรอ่าอ่าอันนี้รับน้ำค้างไว้ตอนกลางคืน
ใช่ครับ อันนี้วางวางไว้นี่เลยเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวผมมีอีกร่องหนึ่งที่ที่ต้องไปนั่น
อ้าวเสร็จแล้วครับ โอ้ยว่าแล้วผมไม่ได้ปลูกก็ปลูกกระเพลินจังหน่อยเด้เบิด
น้องจะถ่ายให้
เอาไหนไหนไหนขอลองนี่สักลองเด้โอ้ตายตายตาย ว่าตั้งใจที่จะมาปลูกก็ไม่ได้ปลูกแล้วสาวแจ้ปลูกได้กี่ร่อง
ปลูกได้ เจ็ด ร่อง
อ๋อเจ็ดร่องอ่ะ
แปดร่อง
ก็วันนี้ขอบคุณพี่น้องทางบ้านนะครับมันยังเห็นอยู่นะครับเสียกล้วยได้เทคนิคจากอ่าพี่เกษตรรักมาเดี๋ยวมาอยู่กับพี่เกษตรรักขออนุญาต นะเผื่อจะเอิ้นกัน
พี่สอนที่ถามว่า มันไปเอาวันไหนคือ
อ๋อต้นมันแล้วอ่า คุยพิยุทธ์ละเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรคุยกัน อ่ะ มาดูมาดูครับผมนะตอนนี้ก็อาจารย์ลักษณ์สอนไว้นะครับ ใบใบแรกให้หันหาตัว ใบเล็กใบที่สองที่โผล่มาให้หันเข้า ร่องห้าเมตรนะครับเพื่อเถาเขาจะเลี้ยวไป ทางห้าเมตรนะครับ นี่เราก็ต้องเสียเด้ผู้รู้ผู้เฮ็ดมาก่อนเฮ้า นี่นะครับทำไมอ่ะทำไมมันเป็นเทคนิคของเขาในการฝึกครับเอาใบที่หนึ่งหันมาหาเราใบที่สองหันเข้าในแปลงนะครับแล้วก็เอามือนี่แหละขุด
นี่เราห่างแสนหยุดไปไหมอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันชื้นมันชุ่มแล้วนะฮะ อันนี้ต้นที่สามแล้วเนาะ พันใหญ่พันสูงเด้อนะครับ พันล่ำพันรวยเหมือนเจ้าของเพิ่นเดี๋ยวได้ให้เงินให้ทองในลูกใหญ่ๆได้ของเบิ่นได้หลายๆได้ผลผลิตดีๆลูกสิบโลอาบ
ทำไมทำไมท่านต้องกัดฟันด้วยอ่ะ
นะเอาได้ <laughs> ไม่ได้กัดผมตั้งใจพูดจริงๆนะครับให้สิบโลขึ้นเด้อนะครับราคาก็
ยี่สิบบาท
ยี่สิบห้ายี่สิบหกถึงสามสิบพุ่นเด้อนะราคาเด้อ
ถู
ฮอดแรงนี่ ขายบักเออขายทองเหมือนขายทองคำเลยเด้อ <laughs> อันนี้ครับก็แถวสุดท้ายแล้วขอเหมาแล้วกันนะขอเหมาแล้วกันมัวแต่โม้ไม่ได้ปลูกมาตั้งใจที่จะมาปลูกกับเขา
สวัสดีก่อนไหมคะเมื่อแล้ว
อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับก็ได้ยินเสียงกันแล้ววันนี้เกษตรกล้วยๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับอ่าที่ อยู่กับเกษตรกล้วยๆนะครับอ่าในการไลฟ์สดช็อตสั้นๆนะครับในการปลูกฟักทองนะครับก็อยากจะให้สำเร็จเสร็จสิ้นไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยอีกไม่กี่ต้นนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านนะครับแล้วเกษตรกล้วยจะ ไขข้อข้องใจความลับ ที่พี่เกษตรรักได้บอกเนาะที่ได้ปลูกผ่านมากี่กี่แปลงแล้วพี่ อ่าสี่แปลงนะครับแล้วแต่ละแปลงก็ให้ผลผลิตแล้วแปลงล่าสุดที่จะเก็บนี้อีกกี่วันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาไม้ไปให้แก ประมาณสัปดาห์เศษๆนะครับก็แปลงที่อยู่ข้าง
ใช่
ข้างๆเรานี่แหละครับ
ใช่
ก็จะ เก็บผลผลิตแล้ว
ครับ
แล้วแกบอกว่า แจ่มด้วยใช่ไหมพี่รัก
แปลงแปลงนั้นสรุปได้ยังคะแปลงที่สามเหรอคะ
แปลงที่สามน่าจะได้ประมาณตันเอ้ยสิบตัน
หนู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 เบรกหนูเบรก หนูเบรกหนูไปนั่งพัก กินน้ำเย็นๆก่อนลูก
แปลงที่สามนี่คือสรุปแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ายังครับเพราะว่ายังเก็บไม่หมด
อ๋อยังเก็บไม่หมด
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามา สรุปรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งว่าแปลงที่สามเกษตรรักกับพื้นที่อะไรคะ
เอา นะครับแข็งแรงแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัย
พื้นที่ ตัวนั้นประมาณ
ให้ผลใหญ่ๆ
เอ่อใช้ผมใช้เมล็ดอยู่ที่สองกระป๋องครับ
ราคาดีๆเด้ออายุวันโนสุขัง
ที่สองกระป๋อง
ใช่
กี่ตันนะคะ
พลังต้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรา
ต้นสุดท้ายแล้วเด้
แต่สิบตันนี่ก็คือ
อัปเดตให้เอฟ ซี ได้รับทราบกันว่า เมล็ดพันธุ์สองกระป๋องจะได้กี่ตันหรือใครอยากได้เกมก็ได้เกมไหมคะทายมาได้นะคะ
ได้ครับว่าจะได้กี่ตัน
เมล็ดพันธุ์เกษตรรักสองกระป๋องที่เก็บไปตอนนี้ที่ยังไม่หมดจะได้กี่ตันถ้าใครตอบถูกเรามีรางวัลให้นะคะสำหรับ
อ่าจะได้กี่ตัน
เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม
เอาบอกใบ้ให้ก่อนก็ได้ก็คืออ่าแบบว่า
เท่าไหร่
คือเก้าตันเนี่ยผ่านไปแล้วนะ
ตันผ่านไปแล้วแต่ยังยังไม่เก็บ
อ่า จะได้เท่าไหร่
เก็บไม่หมดนะคะ
อ่าจะได้เท่าไหร่
ยังเก็บไม่หมดนะฮะ
ยังเก็บไม่หมด
โอ้โห
เรามีของรางวัลให้สำหรับท่านที่ตอบถูกใช่ไหมคะ
มาลุ้นมาลุ้น ครับผมวันนี้เกษตรกล้วยเป็นสักขีพยานเนาะพ่อแม่พี่น้องทักมาที่ ติดต่อมาทางที่เกษตรกล้วยนะครับเบอร์เกษตรกล้วยหรือแอดมินเกษตรกล้วยก็ได้นะครับทักมาใกล้เคียงไม่ถูกก็ใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวพี่เกษตรรัก
เออ
มีของรางวัลให้นะครับ
เอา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 ไอ้
ศูนย์หกสาม สี่ห้าสอง
ไอ้ม้านั่งอ่ะ
แปดเก้าสี่หนึ่ง
ตัวนั่งอ่ะขึ้นรถด้วย
นะครับศูนย์หกสามอะไรนะเบอร์ผมเบอร์ผม
ศูนย์หกสาม สี่ห้าสอง แปดเก้าสี่หนึ่งครับ
นี่แฟนพันธุ์แท้นะเกษตรกล้วยๆนะครับแล้วก็เบอร์พี่เกษตรรักมักม่วนนะครับเผื่อพี่
ก็ ศูนย์หกสอง
เห็นไหมคะ
หนึ่งหนึ่งสามสามเจ็ดห้าหนึ่งครับ
กับก็ถามเทคนิคการดูแลฟักทองในแต่ละช่วงเกิดปัญหาไม่ต้องพูดถึงเกิดปัญหาดีกว่าดูแลยังไงมันจะได้ดีเนาะเตรียมการอย่างไรจะได้ดีถ้าจะเตรียมการดีมันดีไหม
ดีมากครับ
ดีมากนะครับวันนั้นฉะนั้นนะครับการลงมือทำที่ดีก็คือเป็นการเตรียมการที่ดี
การ
เราจะได้ผล
ใช่ครับเตรียมการวางแผน
ครับ
นะครับก็ เลิกยามเนี่ยเป็นเป็น เป็นส่วนหนึ่งครับเป็น
อ่า องค์ประกอบ
ใช่ครับ
อืม
เราจะไปต่อที่ไปบ้านกองฟักทองต่อไหมคะ
เป็นศรัทธาแล้วความเชื่อ
อ่า
นะครับแต่ว่าถ้าขาดการวางแผนที่ดี
อ่า
นะครับ
ครับผม
ใช่ไหม
มันก็พลาดได้เช่นกัน
ใช่ครับ
ฉะนั้นป้องกันความผิดพลาดต้องมีการวางแผนที่ดีวันนี้เกษตรรักและเกษตรกล้วยๆก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านเพียงเท่านี้
ใช่ครับ ครับผม
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวไปดูที่บ้านเดี๋ยวไปดูที่บ้าน
อ่ะไปดีไปดูที่บ้านต่อ
พอชุดสุดท้ายแล้วชุดสุดท้ายก็